เขาบอกว่าผมกักวิธีการใช้งาน นี่ เอายางมารัดเลย มับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วหนึ่งสองสามแค่นี้เอง ดูนะ นี่ห่อได้เลยเห็นปะนี่เนย มีหลายคนเขาบอกว่าพี่กักความรู้ นี่ผมจะทำให้ดูรอบสุดท้ายนะสำหรับที่ห่อมะม่วงนะอันนี้นะหนึ่งตัดมาไม่ต้องเอาใหญ่ คลิปแรกที่ผมทำใหญ่ไม่ต้องเอาใหญ่ หนักเปล่าๆเอาอันแค่นี้พอ ประมาณสัก1ข้อนิ้วหรือ2ข้อนิ้วเนี่ยเอาประมาณสัก2ข้อนิ้วเนี่ยพอแค่นี้พอ วิธีการหลักการไม่ยากเจาะรูเพื่อรัดตรงคอไม้ หรือจะเอาน็อตสกรูยิงเลยก็ได้ง่ายๆ แต่อย่าลืมเจาะรูข้างๆ ที่ผมเจาะมา2รูนี่ฝั่งนี้ทั้งซ้ายและขวาวิธีการใช้งานของผมก็คือ ผมจะใช้ลวดรัด คือสอดเข้าจากข้างในออกข้างนอกแบบนี้นี่ปึ๊บสอดก่อนเลยปึ๊บนี่แบบนี้นะ ดูนะดูนะอย่าจะหาว่ากักนี่เห็นไหมไม้ที่เราทำมาปึ๊บให้เราเนี่ย เอาเกยขึ้นไป เอาเกยขึ้นไปหน่อย เพื่ออะไรเวลาเราดึงเชือกนี่เนยดูดินี่มัดแบบนี้ นี่ให้ท่อ PVC มันอยู่เกยไม้ที่เราตัดบากตำหนิไว้แค่นี้เองหลักการง่ายๆ เสร็จแล้วรัดเลย มัดเสร็จแล้วมัดให้อยู่มัดให้แน่นเลยใช้ลวดนะ หรือจะเป็น cable tie หรือว่าจะเป็นน็อตสกรูยิงติดเลยก็ได้ แต่เนี้ยผมมาทำเป็นไม้ไผ่ไงผมไม่มีท่อ PVC วันนี้ แต่ถ้าใครจะใช้ท่อ PVC ก็ได้ เพราะว่าท่อ PVC อ่ะมันสามารถเอาข้อต่อมาต่อให้สูงขึ้นได้ แต่แบบเนี้ยผมมาทำเป็นตัวอย่างเฉยๆแต่ทางที่ดีท่อ PVC ดีที่สุดนะสำหรับการเป็นด้ามต่อ ขั้นตอนต่อไป นี่นำเชือกมาร้อยปึ๊บร้อยฝั่งนี้นะปึ๊บแบบนี้นี่ร้อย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 ออกมา ความยาวเราสามารถกำหนดได้นี่เสร็จแล้วทำปมไว้ข้างนอกแบบนี้ทำปมเสร็จแล้ว นี่ อันนี้คือรูที่เราเจาะไว้ข้างบน เราก็เอาเชือกมาร้อยลงแค่นั้นเองง่ายๆ หลักการมีแค่นี้เลย จบนี่จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมขั้นตอนต่อไปนี่แหละ คือวิธีการใช้งานวิธีการใส่ยางนี่พอดึงลงมามันจะได้ลักษณะนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเชือกมันจะอยู่ฝั่งนี้ เขาบอกว่าผมกักวิธีการใช้งานนี่ เอายางมารัดเลยมับแค่นี้เอง เสร็จแล้วเอาถุงใส่ แต่ถุงอย่าลืมเจาะตูดข้างๆไว้นะ เพราะอะไรเวลาน้ำเข้าไปขังจะทำให้ผลไม้เราเสีย อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นมะม่วง หรือว่าจะเป็น กระทงกระท้อนลำยงลำไยก็แล้ว แต่เราจะไปห่อเราจะไปใช้นะเนี่ย ใช้งานได้เหมือนกันแค่นี้ เนี่ยแค่นี้เองเราไปดูการใช้งานไปนี่มาดูวิธีการใช้งานนะสำหรับ ที่ห่อมะม่วงอันนี้นะนี่ปุ๊บนี่ลูกมะม่วงลูกใหญ่ๆเลย ปุ๊บสอดเข้าไปปั๊บเสร็จแล้วนี่เชือกเป็นตัวดึงหนึ่งสองสามแค่นี้เองดูนะ นี่ห่อได้เลยเห็นปะ นี่จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ เวลาน้ำขัง จะไม่มีเห็นปะแต่ถ้าห่อแบบนี้เป็นไงเนย คือน้ำขังทำให้ผลไม้เสียเราต้องเจาะรูด้วย วิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ผิด นี่ เจาะรูไว้ด้วย อย่าลืม ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อน